สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สดใส เป็นมื้อสดใสของสาวคุ้มวัดพี่น้อง คือเป็นอิหยังที่ดีมาก แม่สาวคุ้มวัดได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง นี่ กลับบ้านแล้ว สองนิ้วดู สองนิ้วดู นั่น อยากหยังตอนนี้ อยากหยัง
อยากบักส้ม
อยากบักส้ม กินไปแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าก็อยากอีก สภาพร่างกายตอนนี้กะกายภาพบำบัดฟื้นฟู เดือนแรกก็ยังสิคลุมเครืออยู่พี่น้อง แต่ว่ากำลังใจก็ดี มื้อวานสาวหน้าลาวยากหลาย บ่ได้ลงคลิป บ่ได้อัปเดตอิหยังเลยพี่น้อง มื้อวานนี้ เพราะว่าเพิ่นสิได้ออกจากโรงพยาบาล เทิงแล่นเอกสาร เทิงแล่นยา จักแม่นหยัง เว้าง่ายซะ ยากคักมื้อวานนี้ ยากคัก สู้บ่แม่ สู้บ่
สู้
สู้ เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็คืนมา เดี๋ยวนี้กินข้าวกินน้ำกะเริ่มยำได้คล่องขึ้นพี่น้อง เอาสาย ให้อาหารทางสายยางออกกะเริ่มยำได้ สำหรับผู้ที่บ่ฮู้ว่าแม่สาวหน้าลาวเป็นหยัง แม่สาวหน้าลาวเป็นเส้นเลือดสมองแตกเด้อพี่น้อง แต่อยู่ในปริมาณที่สลายได้ หมอสิสลายให้แค่ 50% คือคุมความดันให้ ที่เหลือเป็นร่างกายมันสิค่อยสลายเลือดไปให้ได้เอาเองภายในเดือนหนึ่งนี่ล่ะ เพราะฉะนั้น แขนข้างนี้เพิ่นมันสิอ่อนแรง มันยังสิอ่อนแรง สิบ่ทันมีแฮงพี่น้อง เดี๋ยวนั่งนี่กะบ่ทันได้ดน เพราะว่าหยัง เพราะว่าสมองยังบาดเจ็บ นั่งบ่ทันได้ดนเด้พี่น้อง สิมีอาการแบบ บ่แม่นเมื่อยดอก แต่ว่าเหมือนสมองมันกดนะ สมองมันกด <coughs> สาวหน้าลาวนี่ก็แบบประมาณว่า ฮู้เรื่องพวกนี้ย้อนหยัง เพิ่นเคยเป็นแล้วเทื่อแรก มันก็เลยมีประสบการณ์ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาค้นคว้าในเรื่องนี้ ถามหมอ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เป็นโรคจั่งซี้เด้อพี่น้อง อย่าท้ออย่าถอดใจเด้อ เพิ่นต้องใช้เวลา 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี สาวหน้าลาวก็บอกเพิ่นสู้ ในระยะเวลาเดือนหนึ่งนี่ ต้องฝึกนั่งให้ได้ดนขึ้น ได้ดนขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้นั่งได้กะเทื่อดนเทื่อบ่ ถ้านั่งดนหลายเพิ่นสิมีอาการสะลึมสะลือ เพราะว่าสมองบ่ทันได้ดี สมองยังถูกกดจากเลือดจากหยังอยู่ สู้เด้อ อยากกินหยังก็ตอนเที่ยง กินหยังตอนเที่ยง
ปิ้งไก่กับตำบักหุ่ง
พู้น ปิ้งไก่กับตำบักหุ่งพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ เฮาสิกินได้ล่ะฮึ <laughs> เอา มื้อนี้กะดีใจกับสาวหน้าลาวเด้อ FC พี่น้องป้องปายที่คอยติดตาม สุดท้ายนี้สาวหน้าลาวก็ฝากก็ฝังช่องยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดเด้อพี่น้องเด้อ อัปเดต ดีใจแล้วมื้อนี้แม่ได้กลับบ้านดีใจหลายพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน้าลาวก็สิมาอัปเดตการที่เพิ่นสิเปลี่ยนแปลงเจ้าของนะพี่น้อง นั่งมื้อนี้ได้โดนบ่ ไปจั่งซี้เป็นจั่งใด กินข้าวนี่เคี้ยวแล้วบ่เหยทางนี้บ่ จั่งซี้นะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวหน้าลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวสาวหน้าลาวขอล่ำขอลาไปกินข้าวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปละจ้า